สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีอีกรอบครับผม ช่วงเวลานั่งรอลูกค้าก็ เปิดเพลงฟังไปก่อนครับผมสายตืดสายย่อเชิญครับผม ใครเอว ห้าจี ก็เชิญเลยนะครับมีไหม เงียบเลยครับผม <laughs> อยากเห็นผีตกไปบ้านหลังครับผม อยากมีคนข้างๆต้องมาริมเขื่อนครับ อ่ากดผิด อืม ถ้าทำผิดต้องไปโรงพักครับผม ถ้าเราหลงรักให้ทำไงให้ทำไงครับผม มีพี่คนหนึ่งเขาตกกุ้งอยู่ครับผมไอ้นี่มันทักจะบ้าแล้วเขาบอก ทำบุญเห็นผลชาติหน้าครับผม ถ้าทำนมทำหน้าเดือนหน้าก็สวยแล้วครับ งานบวชงานแต่ง ขึ้นบ้านใหม่ แม่ยายตายได้สมบัติ หรืองานรื่นเริงต่างๆครับผม ถ้าต้องการก๋วยเตี๋ยวเศรษฐีหรือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นว่าจ้างได้เลยครับผม เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าห้าหก เก้าเจ็ดสองหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ อย่าไปอย่าไป มามาแล้วเร็ว